สวัสดีค่ะ Grace จาก PaperCrafter Thailand Brand Ambassador ของ Cricut ประเทศไทยค่ะ เดี๋ยววันนี้ Grace จะมาแนะนำ พรีวิว แอป Cricut Design Space ให้กับเพื่อนๆ ได้ทำความรู้จัก และเรียนรู้ว่าในแอป Cricut Design Space ที่ใช้กับเครื่องตัดของ Cricut เนี่ย มีเครื่องมืออะไรบ้างอยู่ในนั้นนะคะ ถ้ารับชมจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดแอป Cricut Design Space มาเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาบน เดสก์ท็อป แล็ปท็อป นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในจอนะคะ ต้องบอกว่าแอปพลิเคชัน Cricut Design Space สามารถดาวน์โหลดได้ทุกระบบนะคะ ปุ่มที่หรือฟังก์ชันต่างๆที่จะแนะนำในวันนี้น่ะ มันจะคล้ายๆกันหมด ไม่ว่าจะเป็นในแท็บเล็ต ในมือถือนะคะ ระบบปฏิบัติการของเครื่อง Mac นะคะ หรือว่าเครื่อง Windows ทั่วไปนะคะ จะคล้ายๆกัน เพื่อนๆสามารถดูนะคะ แล้วก็ไปประยุกต์นะคะ ปุ่มต่างๆกับเครื่องของตัวเองได้ค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าแรกนะคะ จะมีแถบเครื่องมือที่ด้านบนมีคำว่า Home และมีคำว่า Canvas นะคะ เราจะดูกันไปทีละหน้าค่ะ อย่างในหน้า Home นะคะ คือหน้าแรกเนี่ย จะเป็นในเรื่องของ Inspiration ต่างๆค่ะ แถวแรกนะคะ Inspiration ก็จะมีสำหรับ Beginner มี How to มี Sticker มีพวก Cricut Community ต่างๆนะคะ เมื่อเลื่อนลงมาก็จะเป็น Image ที่เพื่อนๆ น่าจะมีความสนใจนะคะ แนะนำอยู่นะคะ Project for you นะคะ หรือว่าเป็นโปรเจกต์ต่างๆ ก็เป็นโปรเจกต์แนะนำที่พร้อมสำหรับที่ให้เพื่อนๆเนี่ยใส่ Material เข้าไปนะคะ แล้วก็สั่งตัดได้เลยนะคะ มีฟอนต์ใหม่นะคะอ่าลองเลื่อนลงมาดูเรื่อยๆนะคะ ให้จนสุดข้างล่างเลยนะคะ ว่ามีหัวข้ออะไรบ้างนะคะ โดยเฉพาะคนที่ยังใช้งานได้ไม่คล่องแคล่วนะคะ ตรงช่วงด้านล่างๆเนี่ย มันจะมีการสอนเอ่อเหมือนแฮกนะคะ เหมือนเป็นพวกชีตชีตอยู่อะค่ะ ว่าวิธีการใช้งานต่างๆเนี่ย ปุ่มเครื่องมือต่างๆ ถ้าจำไม่ได้มันจะมีให้ดาวน์โหลดอยู่นะคะ รวมถึงถ้าเกิดว่ายังไม่ถนัดใช้อะไรแล้วอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม มันจะมีวิดีโอนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะลิงก์กับ YouTube นะคะ ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูวิธีวิดีโอตรงนี้แล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมได้นะคะ ทีนี้ถัดไปนะคะ มาดูแถบเครื่องมือในหน้า Home ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ คือตรงนี้นั่นเองนะคะ มีแถบเครื่องมืออะไรบ้างนะคะ แถบเครื่องมือ Discover ค่ะ My Stuff ค่ะ Get Start Cricut Learn แล้วก็ Kit Guide ค่ะ แต่ละอันนะคะ Discover ก็คือไม่ไม่ว่าเราจะไปตรงไหนก็ตามนะคะ ถ้าเราอยากจะกลับมาหน้าปกติหรือหน้าหลักเนี่ย ให้กดปุ่ม Discover นะคะ My Stuff เนี่ยจะเป็น งานของเรานะคะที่เราทำเอาไว้แล้วเราก็เซฟลงไปในเครื่องนะคะ มันจะมาโชว์อยู่ที่ตรงหน้า My Stuff ตรงนี้นะคะ มีทั้งโปรเจกต์ที่อย่างอ่าตรงนี้นะคะ อย่างที่ Grace ทำเอาไว้นะคะ มีโปรเจกต์ที่ Grace bookmark เอาไว้นะคะ ก็คือไป research มาแล้วสนใจอะไรนะคะ เพื่อนๆจะเห็นหัวใจสีเขียวๆ แล้วก็ที่เป็นปักหมุดนะคะ สีเขียวๆนะคะ อันนี้แหละค่ะ bookmark นะคะ ทุกคนสนใจโปรเจกต์อะไรเมื่อค้นเจอแล้วนะคะ สามารถที่จะปัก bookmark เอาไว้ได้ แล้วก็มาย้อนดูทีหลังตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าแรกก่อนเนอะ หน้าแรกก็คือ Discover เนอะ เราจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปเหมือนอ่าหลอดไฟนะคะ ตรงนี้แล้วก็กลับมาที่หน้าแรกนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ อีกปุ่มหนึ่งที่สำคัญในหน้าแรกเลยนะคะ ก็คือ Heat Guide ค่ะ Heat Guide เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้ตัว เอช ที วี หรือว่า Iron On ของเรานะคะ ที่เป็นสติกเกอร์รีดร้อนเนี่ย Heat Guide เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับในการ guideline ว่าเพื่อนๆจะต้อง preheat ก่อนเท่าไหร่ ตั้งค่าความร้อนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะต้อง เอ่อวาง เครื่องรีดร้อนของเราไว้ตรงนี้กี่วินาทีนะคะ บน material อะไรมันจะมี guideline แนะนำให้อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ เครื่องรีดร้อนด้วยนะคะ ให้มาดู Heat Guide ได้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้าคลิกแล้วมันจะ sync นะคะ ไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำในคลิปวิดีโอถัดๆไปแล้วกันนะคะ ทีนี้ตรงแถบเครื่องมือด้านบนจะมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือคำว่า search image นะคะ project font ต่างๆ นี่คือแถบเครื่องมือในการ search ค่ะ อย่างเช่นนะคะ เราอยากจะได้คำว่าน้องหมาเนอะ ลองหาดู inspiration คำว่าน้องหมาเนอะค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า dog ได้เลยค่ะ แล้วกด enter ค่ะ มันก็จะมีงานนะคะ ขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อ่า ทีนี้ตรง all result ทั้งหมดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ามันต่างกันยังไงระหว่าง image กับ project นะคะ image ก็คือมันจะมีตัว A สีเขียวๆอยู่เนอะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นผลงานที่ดีไซเนอร์ของทาง Cricut เนี่ยได้ออกแบบเอาไว้แบบพร้อมใช้งาน เพื่อนๆสามารถคลิกแล้วเอามาวางแปะตรงนู้นตรงนี้เปลี่ยนสีเติมตาหรือว่าเอาฟอนต์มาเพิ่มนะคะ ดัดแปลงได้ละกันนะคะ จะเป็นงานที่เหมือนแบบอารมณ์แบบเพื่อนๆมาดัดแปลงได้นะคะ ส่วนอันที่เป็นโปรเจกต์นะคะ เดี๋ยวเราลอง view all ดูนะ โปรเจกต์ตรงนี้จะเป็นงานที่เหมือนเอา image นะคะ ต่างๆเนี่ย เอ่อมาวางจัดวางเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือคนใน community หรือเป็นพวกเราอะที่เป็น user นะคะ เอามาจัดวางเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นโปรเจกต์อ่าอย่างอันนี้นะคะ อันแรกก็คือเขาเอามาจัดวางนะคะ ทั้งฟอนต์ทั้งอะไรเนี่ยเป็นรูปจานนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วเราชื่นชอบเราอยากจะทำตามนะคะ เราก็แค่คลิกเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะทำตามได้เลยค่ะ อ่า อันนี้ก็คือข้อแตกต่างระหว่าง image นะคะ บางคนอยากออกแบบเองกับโปรเจกต์นะคะ ที่เห็นแล้วของเขาสวยแล้วอยากจะทำด้วยก็ทำเลยนะคะ โดยประมาณ แล้วก็ถัดไปค่ะ มันจะมีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงแถบเครื่องมือด้านบนนะคะ แถบเครื่องมือด้านบนเนี่ย มันจะมี รูปโปรไฟล์ของเราอยู่นะคะ ตรงรูปโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปเนี่ย เราก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของเราเองนะคะ ซึ่งในหน้าโปรไฟล์ของเราเองเนี่ย เราสามารถที่จะเปลี่ยนแถบนะคะ ข้างบนได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงนี้นะคะ เราเปลี่ยนแถบข้างบนได้ มันจะมีที่มันเป็นเหมือนดินสอนะคะ อยู่ขวามือ แล้วก็สามารถเปลี่ยน cover ข้างบนได้นะคะ เปลี่ยนชื่อรูปโปรไฟล์ของเราได้ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่เราแชร์เอาไว้แบบ Public นะคะ ก็คือเมื่อ เอ่อ เมื่อใครสักคนเนี่ยเข้ามาดูก็คือเป็นสาธารณะนั่นเองนะคะ เขาก็สามารถที่จะทำตามผลงานของเราได้เลยนะคะ เหมือนที่ เอ่อ Grace ให้ดูในหน้าโปรเจกต์นะคะ เราก็จะไปขึ้นผลงานของเราตรงโปรเจกต์ตรงนั้นเหมือนกันนะคะ ในอย่างใน community ของ Cricut เองนะคะ อ่า นะคะ ส่วนด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เป็น เป็นภาพต่างๆนะคะ ที่เราใช้ตัว image ในของ Cricut เนี่ยมาประกอบเป็นชิ้นงานนั่นเองนะคะ เผื่อใครที่เขาอยากจะตามหาว่า เอ๊ะ แล้ว แล้วตอนที่มันเป็น image เฉยๆ ยังไม่ได้มาประกอบร่างอย่างเงี้ย มันเป็นยังไงนะนะคะ มัน Cricut เองก็จะขึ้นไว้ให้นะคะ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะแชร์นะคะ เรากดปุ่มแชร์ตรงนี้ copy link นะคะ ไปที่ แล้วก็ส่งให้เพื่อนๆเราที่มีเครื่อง Cricut เหมือนกันก็ได้นะคะ หรือว่าจะแชร์ไปที่ Facebook เอ่อ แชร์ไปที่ Pinterest ก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่า โอเค ถัดมานะคะ จะเป็น เอ่อ ตรงชื่อของเราตรงแถบเครื่องมือด้านบนเนอะ มันจะมีสามเหลี่ยมลงมาข้างล่างนะคะ เมื่อเราคลิกหนึ่งที มันจะมีคำว่า notification อยู่ notification ตรงนี้ก็คือว่าจะเป็นอัปเดตนะคะ ว่า เอ๊ะ มีใครมากดไลค์เราหรือเปล่านะ มีใครมากดแชร์เราไหม หรือมีอัปเดตโปรแกรมหรือเปล่านะคะ มันจะขึ้นแจ้งเตือนที่ notification ตรงนี้นะคะ และ ลงมานะคะเครื่องมือถัดมานะคะ หลังจาก notification เนอะ ตรงขวามือก็คือ setting นะคะ เมื่อเราคลิกนะคะ คำว่า setting นะคะ มันจะเข้าสู่หน้า design space setting นะคะ เราก็จะมีแถบเครื่องมือด้านบนเต็มไปหมดเลยนะคะ อันแรกก็คือ general นะคะ country นะคะ เป็นประเทศไทยนะคะ language นะคะ ก็คือการเปลี่ยนภาษา ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนภาษาไทยกับอังกฤษนะคะ ก็ให้คลิกสลับตรงนี้นะคะ ตรงปุ่ม language นะคะ แล้วก็เซฟไว้ที่ไหน เซฟไว้บนคลาวด์หรือคอมพิวเตอร์ หรือเซฟบนคลาวด์เท่านั้นนะคะ เป็นจะใช้เป็นเวอร์ชันไหนนะคะ เป็นเวอร์ชัน beta หรือเป็นเวอร์ชันไลฟ์นะคะ beta มันก็จะมีอัปเดตบ่อยหน่อย แล้วกันเนอะ เป็นเวอร์ชันเหมือนทดลองเวลามีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆนะคะ มันก็จะขึ้นที่ beta ก่อนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ about design space ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมเช็ค for update อยู่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอการอัปเดตนะคะ แอปเราใช้ฟรีนะคะ ทุกคนสามารถกดอัปเดตได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปุ่มที่สองแล้วกันนะคะ ปุ่มที่อยู่แถบเครื่องมือด้านบนที่เป็นคำว่า Machine นะคะ เราคลิกเข้าไปที่คำว่า Machine นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีผลิตภัณฑ์หลายตัว เช่นมี Cricut Joy ด้วย มี Explore ทรี ด้วย มี Maker ทรี ด้วยนะคะ ซื้อมาเติมเรื่อยๆเลยนะคะ ก็สามารถที่จะ add new product setup ตรงนี้นะคะ คือลงทะเบียนนั่นเองนะคะ แล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์นะคะ อย่าลืมอัปเดตเฟิร์มแวร์ทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเครื่องกับตัวเทคโนโลยีเนี่ยมันจะต้อง sync กัน มันใช้เวลา sync กันนิดนึงเนอะให้มันแบบทำงานไปด้วยกันได้นะคะ แล้วก็ calibration ค่ะ Machine calibration อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เลือกนะคะว่าเราอ่ะใช้เครื่องรุ่นอะไรที่เราจะ calibrate calibrate ก็คือการทำให้เครื่องปริ้นนะคะ กับตัวเครื่องตัดของเราเนี่ยมันเรียกว่ายังไงดี จับ dimension จับรัศมี จับเซนติเมตรเนี่ยได้ตรงกัน มันถึงจะตัดออกมาได้ตรงนะคะ เพื่อนๆจะต้อง calibrate นะคะ ทุกครั้งที่เปลี่ยนเครื่องปริ้นนะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆมีเครื่องปริ้น A นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ calibration เครื่องปริ้น A แค่ครั้งเดียวพอไม่ต้อง calibration บ่อยๆนะคะ นอกจากว่าพอใช้งานไปเรื่อยๆแล้วเอ่ออาจจะมีแบบเบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยบ้างแล้วเออรู้สึกไม่ชอบเลยก็ calibrate ใหม่นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องปริ้น B เพื่อนๆก็ต้อง calibrate อีกทีนึงนะคะ เพื่อให้ตัวเครื่องของเราเนี่ยกับเครื่องปริ้นนะคะ เครื่องตัดกับเครื่องปริ้นเนี่ยมัน sync กันนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็เป็น Machine Care นะคะว่าอยากให้ Machine เนี่ยดูแลเรื่องอะไรเป็นพิเศษตรงนี้ก็ยังไม่มีนะคะ หมายถึงว่าคลิกลงมาแล้วมันก็จะมีแต่ Venture นะคะ ซึ่งยังไม่เข้าไทยนะคะบอกก่อนอ่ะปุ่มถัดไปนะคะ ปุ่มที่สามเลยแล้วกันนะคะ ก็คือปุ่ม Canvas นะคะ ปุ่มตรงนี้นะคะ ลองดู grid ข้างหลังที่เป็นสีจางๆเนอะ Full Grid ก็คือเป็นตารางเนี่ยแบบเต็มหน้าจอเลย Partial Grid ก็คือว่าอยากให้ตารางเนี่ยมันกว้างๆหน่อย หรือว่าจะเป็น No Grid นะคะ No Grid ก็คือไม่เอาตารางเลยนะคะ เวลาที่เราทำงานแล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตรง Canvas ก็จะมีคำว่า Unit นะคะ Unit ตรงนี้ก็คือเปลี่ยนหน่วยนั่นเอง บางคนอยากใช้เป็นหน่วยนิ้วนะ เราถนัดที่จะแบบนับเป็นห้า ห้าคูณเจ็ดนิ้ว อ่ะก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าบางคนไม่ถนัดอยากใช้เป็นเซนติเมตรนะคะ ก็ติ๊กไปที่ Metric นะคะ อยากใช้หน่วยประเทศไหนนะคะ หน่วยเป็นยุโรปหรือเอเชียนะคะ ติ๊กตรงนี้ได้เลยนะคะ ถัดมานะคะ อ่า ก็คือ load type นะคะ load type ก็คือตัวเครื่องหลักแล้วก็เครื่อง เครื่องเรียกว่าอะไรนะ อ่า แผ่นรองตัดของเราแล้วกันนะคะ default นะคะของ Grace เนี่ย Grace จะใช้เป็นตัว Maker ทรี เป็นหลักนะคะ ตัว load type เนี่ยก็คือไม่ fix นะคะ ก็เขียนว่า none ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ตัว print then cut page size นะคะ เอ่อ เครื่องบินที่บ้านของ Grace เป็น เอ สี่ ก็เซตไว้เลยนะคะว่า print then cut ของ Grace ตรงนี้จะเป็น เอ สี่ นะคะ หรือถ้าใครใช้ เอ สาม ก็ติ๊ก เอ สาม ไปนะคะ ไม่ว่าอะไรนะคะ ติ๊กได้นะคะ ถัดมานะคะ ปุ่มที่ ห้า แล้วตรง Design Space Setting นะคะ ก็คือ Notification นะคะ ตรงที่มันแจ้งเตือนเมื่อสักครู่นี้เพื่อนๆจำได้ไหม ที่บอกว่ามีอัปดงอัปเดต มีใครมากดไลค์กดแชร์เราไหมนะคะ ถ้าเกิดเรารำคาญนะคะ ไม่อยากจะดูเลยว่าใครมากดไลค์งานเราสวยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดปิดไปได้เลยค่ะ เนี่ยตรงนี้กดปิดไปได้เลยนะคะ กดปิดไปให้หมดเลยก็ได้ค่ะ ยกเว้นอย่างเดียวนะคะ ที่เขาจะต้องแจ้งเตือนอย่างสม่ำเสมอก็คืออัปเดตค่ะ เพื่อให้เราอะอัปเดตทุกครั้งไม่งั้นเราจะทำงานไม่ได้นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะ อ่า แล้วถัดไปนะคะก็คือปุ่ม System ค่ะ System ก็คือระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง รองรับไหม ใช้แรมไปเท่าไหร่ ใช้หมุนเวียนยังไงเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็จะอยู่ตรงคำว่า System ตรงนี้นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับในเรื่องของ Setting ค่ะ ทีนี้เราเข้ามาดูตรงหน้า Canvas บ้างนะคะ มันจะมี Home กับ Canvas เนอะ Canvas ก็คือหน้าที่พวกเราเนี่ยใช้วาดรูปหรือใช้ทำงานเป็นหลักนะคะ มีแถบเครื่องมืออะไรบ้างนะคะ อุ้ยเต็มเลยนะคะ มีซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างเลยนะคะ ฟังก์ชันหลักแล้วกันนะคะ เรียกว่าแถบเครื่องมือหลักแล้วกันนะคะ ก็คือแถบเครื่องมือดีไซน์ แถบเครื่องมือที่เราเอาไว้ใช้ออกแบบงานค้นหางานต่างๆเนี่ย จะเป็นแถบเครื่องมือที่อยู่ด้านซ้ายมือ ซ้ายมือสุดนะคะ ที่มีคำว่า new มี template มี project มี shape image ต่างๆนะคะ ก็คืออย่าง อย่าง template ตรงเนี้ย ถ้าเกิดเราคลิกคำว่า template เข้าไปเนอะ template ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาเต็มเลยว่าเราจะทำนี่ผ้ากันเปื้อน apron นะคะ อย่างที่เกดใส่อยู่ไหมนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็น guideline ให้เพื่อเวลาที่เราจัดเรียงชิ้นงานเนี่ย มันจะได้รู้ว่า เอ๊ะ เราจะวางแล้วมันตรงกลางหรือยัง สวยหรือยังนะคะ ซึ่งตัว template ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเวลาที่เขาสั่งตัดมันจะไม่ตัดมาด้วย มันเป็นแค่ guideline เฉยๆนะคะ อ่ะ ถ้าเกิดใครมีโหเต็มไปหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดใครมีโปรเจกต์อยู่ในใจและอยากจะทำเครื่องเรือนบ้างหมอนบ้างนะคะ ลองมาติ๊กที่ template ไว้ดูก่อนก็ได้นะคะ ถัดมานะคะคือคำว่าโปรเจกต์นะคะ โปรเจกต์ก็คือว่าเป็นชิ้นงานนะคะต่างๆที่สำเร็จรูปและเตรียมทำแล้วก็คือของใน community นะคะ ก็คือเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยเขามาทำประยุกต์ปะ ติดแปะนะคะทำเป็นตัวอย่างเป็น finish อะให้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดูว่าเราอะอยากจะทำตามไม้ชิ้นไหนนะคะ ก็ลองมาดูโปรเจกต์ก็ได้นะคะว่าเออเผื่อไม่มีไอเดียเนอะก็มาลอกเพื่อนเลยนะคะ เหมือนเราลอกการบ้านเพื่อนตอนเด็กๆนะคะ <laughs> แล้วก็ปุ่มถัดมานะคะในในแถบเครื่องมือดีไซน์ฝั่งซ้ายนะคะ ก็คือตัว Shape นะคะ Shape ก็คือเป็นแถบเครื่องมืออย่างง่าย เช่น สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมรูปดาวต่างๆ นานานะคะ แล้วก็จะมีที่สำคัญนะคะ ที่เราอาจจะต้องใช้บ่อยหน่อยก็คือตรง score line นะคะ เส้นเนี้ยถ้าเกิดมันจะคือมันเหมือนเป็นเส้นตรงเนอะมันสามารถเป็นได้ทั้งเส้นตรงสำหรับตัด เป็นได้ทั้งเส้นตรงสำหรับการอ่า score ก็คือรอยพับทำรอยพับนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ถ้าเกิดใช้ปุ่มเนี้ยเลือกออกมาแล้วแล้วค่อยไปเลือกคำสั่งที่ด้านบนตรง operation อีกทีหนึ่งได้นะคะ ถัดมานะคะ ปุ่มที่ ห้า ของฝั่งตัวฝั่งดีไซน์นะคะแถบเครื่องมือดีไซน์นะคะก็คือ images นะคะ หรือว่า image นั่นเอง ตอนนี้เรา search คำว่า dog อยู่นะคะ มันก็จะขึ้นมาเต็มเลยอ่านี่นะคะ มันจะไม่ขึ้นมันเป็นโปรเจกต์นะ ต้องบอกก่อนนะ มันจะขึ้นเป็น image นะคะ ก็คือเป็นดีไซเนอร์ของทาง Cricut นะคะ ที่เขาดีไซน์เอาไว้แล้ว เราอยากจะเลือกมาตัดมาแปะมาทำรีดร้อนสติกเกอร์ต่างๆเลยก็ลองเลือกดูได้เลยนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์นะคะ ก็คือสำหรับใครที่ยังไม่ได้ subscribe นะคะ อยากจะใช้งานแบบฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ติ๊กคำว่าฟรี มันก็จะขึ้นแบบฟรีมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้นะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะ อยากแบบอุ๊ยอยากได้แบบ purchase นะคะ ก็ติ๊กดูตรงนี้นะคะ มันก็จะมีฟิลเตอร์ให้ว่าเราชอบแบบไหน จะเลือก material แบบไหนนะคะ เลือกว่าอยากจะเป็นน้องหมาที่เป็น chipboard มีไหมนะคะ โอเค ถัดมานะคะ หลังจาก images นะคะ ก็คือตัว text นะคะ ก็คือ font นั่นเอง ถ้าเกิดเราติ๊กคำว่า text ตรงนี้นะคะ อ่า เราติ๊กคำว่า เราคลิกคำว่า text นะคะ ก็คือจะขึ้นเป็น text มาตรงนี้นะคะ ตรงบนหน้า canvas เลยนะคะ ก็คือเป็นข้อความนั่นเองให้เราอะพิมพ์ข้อความลงไปได้นะคะ ก็คือ double click ทีนึงนะคะ สมมุติ Grace พิมพ์คำว่า Grace นะคะ อ่า มันก็จะขึ้นมาเป็นคำว่า Grace อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ แถบเครื่องมือลงมาด้านล่างนะคะ ก็คือตัววลีนะคะ ตัว phrase นะคะ เนี่ยตรงวลีตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบอารมณ์มีกรอบนะคะ แล้วก็เป็นข้อความให้ทุกๆคนนะคะ อย่างบางคนชอบเขียนการ์ดเขียนอะไรตรงนี้นะคะ มันก็จะมีสำเร็จรูปแล้ว เป็นเหมือนเป็นข้อความคำคมดีๆเอาไว้ให้เรานะคะ อ่า แล้วก็ลองเลื่อนลงมานะคะ เล่นดูเรื่อยๆนะคะ editable นะคะ editable ก็คือเป็นข้อความที่เหมือนอารมณ์แบบ อ่า สมมติแบบรูปไดโนเสาร์ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วข้างล่างที่เขียนว่า name เนี่ย มันจะเป็นรูปไดโนเสาร์ แต่คำว่า name เนี่ย มันจะพิมพ์เติมเข้าไปได้เป็นชื่อได้ เช่น อาจจะพิมพ์เป็นน้องจัสมินอย่างเงี้ยนะคะ มันก็คือเอารูปไดโนเสาร์นี่แหละ แต่พิมพ์เติมข้อความเฉยๆ เผื่อใครขี้เกียจทำ เราขี้เกียจออกแบบ เอาที่เขามีอยู่เลย เราอยากเปลี่ยนข้อความเฉยๆ ก็เลือกเลยนะคะ ง่ายๆ แค่นี้เองนะคะ ปุ่มถัดมานะคะ ตรงดีไซน์ก็คือปุ่มอัปโหลดนะคะ อัปโหลดก็คือมันจะมีฟังก์ชันของที่เรียกว่าอัปโหลดนะคะ อยู่ซ้ายมือตรงนี้นะคะ เอ่อ ฟังก์ชันอัปโหลดตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะพอเพื่อนๆกดไปแล้วเนี่ย ก็สามารถเอารูปที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะคะ หรืออยู่ในแท็บเล็ตเราเนี่ยเข้ามาแล้วก็เพื่อใช้งานต่างๆได้เนี่ยตรงนี้จะเป็นรูปชิ้นงานนะคะต่างๆที่ Grace ได้อัปโหลดเข้ามาแล้ว มันก็จะขึ้นตรงนี้ ถ้าเกิดเรากด view all นะคะ มันก็จะเห็นเลยว่าทั้งหมดนะคะที่เราเคยอัปโหลดขึ้นมาเป็นยังไงบ้าง เผื่อเราไปวาดบน Procreate วาดจาก Illustrator อยู่ข้างนอกแยกเป็นชิ้นงานมานะคะ เป็นไฟล์ เอส วี จี เอยหรือเป็นไฟล์ พี เอ็น จี เอยนะคะ เราจะต้องมาอัปโหลดตรงนี้นะคะทุกคน อ่า โอเคนะคะ แล้วก็ monogram ค่ะ monogram นะคะ ปุ่มสุดท้ายตรงนี้มันมันคือ monogram นะ monogram เนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นเหมือน เหมือนเวลาแบบเพื่อนๆทำ label อะทำฉลากอะแล้วแบบมีฟอนต์สวยๆเก๋ๆอะเพื่อนๆนึกออกไหม แล้วเราก็สามารถที่จะแบบลองติ๊กขึ้นมานะคะ เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนฟอนต์ต่างๆได้นะคะ แล้วก็ลองดีไซน์นะคะ เป็นโลโก้ของเราเองนะคะ แล้วเราก็ add to canvas ไปเลยนะคะ ข้างบนมันก็จะเขียนให้เนอะว่าจะเป็นตัดด้วยเขียนด้วย หรือว่าจะตัดอย่างเดียวหรือจะยังไงนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะมันยังเป็น beta version อยู่นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ทดลองใช้แล้วก็ร่วมที่จะแบบดีไซน์ฟังก์ชันแอปของเราไปด้วยกันนะคะ เขาก็จะเก็บ Data ไปพัฒนาเนอะ โอเค อันนี้คือแถบเครื่องมือด้านซ้ายที่ไว้สำหรับในเรื่องของการดีไซน์นะคะทุกคน ทีนี้เราลองมาดูแถบเครื่องมือด้านบนกันบ้างดีกว่านะคะ ตรงแถบเครื่องมือด้านบนนะคะ จะมีอะไรบ้าง แถบเครื่องมือด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น edit panel นะคะ edit pan เอ่อ edit bar นะคะ edit bar ก็คือว่า เราเนี่ยเมื่อเวลาวาดรูปแล้วนะคะ สมมุติอ่ะเกตวาดอีกสักรูปหนึ่งนะคะ เอาเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมอ่ะวงกลมขึ้นมานะคะ แล้วเราอยากจะปรับตรงนี้นะคะ วงกลมเราเนี่ย สมมุติว่าไซส์ขนาดนะคะ ถ้าเกิดเรากด shift ใช่ไหมคะ มันก็จะยืดขยายตามสเกลอยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราทุกคนเห็นตรงเซนติเมตรตรงนี้เนาะ แต่ถ้าถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็น สิบเซนติเมตรเป๊ะๆนะคะ มันก็คือ edit ตรงข้างบนนะคะ ที่มีคำว่า size แล้วก็พิมพ์ สิบ อ่า ตรงนี้นะคะ นี่มันก็จะขึ้นมาแล้ว หรือว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นไม่เอาเป็นตัดและอยากได้เป็นวาดนะคะ เป็น drawing นะคะ มันจะมีคำว่า operation นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น pen นะเปลี่ยนเป็น pen เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นปากกา พอเวลาที่เวลาทำงานด้วยกันเนี่ย มันก็จะไปเรียกว่ายังไงดีอะไปวาดอันนึงนะคะ แล้วก็ตัดตรงคำว่า Grace ออกมานะคะ แล้วก็อุ้ยจัดหน้าเบี้ยวจังเลยทำไงให้มันตรงกันนะคะ แล้วก็คลิก crop นะคะ แล้วก็ไปตรง align มันก็จะมี align center มันคือเครื่องมือ edit นั่นเองนะคะ ตรงแถบเครื่องมือด้านบนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองใช้ดูนะคะ มีมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น flip นะคะ จะเป็น offset นะคะ offset ก็คือว่าสมมุติว่าเราต้องการยังไงดีเป็นฟอนต์นะคะ แล้วก็เราอยากที่จะให้มันแบบมีขอบออกมานิดนึงนะคะ อยากได้โอ้โหมีขอบจังเลย มันจะได้สวยๆ เวลาแปะมันจะได้เป็นสอง layer ใช่ไหมคะ แล้วก็ทำเป็น offset อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนสี ต้องบอกว่าสีนี้ไม่มีผลอะไรนะ ว่าเป็นสติกเกอร์นะคะ เราไม่ใช่เครื่องปริ้นนะคะ เราเป็นเครื่องตัดนะคะ อันนี้ทำให้เห็นชัดๆเฉยๆนะคะ แล้วก็อ่ามีการทำเป็นสติกเกอร์ เป็น create sticker มีทำเป็น wrap นะคะอ่าเป็น wrap ก็คือทำเป็นรูปทรงโค้งต่างๆนะคะ รวมถึงถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนฟอนต์นะคะ ตรงแถบเครื่องมือด้านบนมันจะมีคำว่าฟอนต์อยู่นะคะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนสไตล์ เปลี่ยนขนาดตรงต่างๆ นานาได้หมดเลยนะคะ ก็คืออยู่ที่แถบเครื่องมือด้านบนนะคะ ทีนี้มาดูแถบเครื่องมือขวาสุดกันบ้างดีกว่านะคะ ตรงนี้ที่มีคำว่า layers อยู่นะคะ layer ก็คือว่าเป็น layer นั่นแหละค่ะ เข้าใจถูกต้องแล้วนะคะทุกคน layer ก็คือ layer ค่ะว่าชิ้นนี้อยู่บนชิ้นนี้อยู่ล่างนะคะ เราจะได้มองเห็นภาพรวมชัดๆของชิ้นงานของเรานะคะ ว่าชิ้นงานของเราเนี่ยเวลาทำออกมาแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ถ้าเกิดว่า Circle นะคะ หรือชิ้นวงกลมของเกตอยู่บนสุดเนี่ย เวลามาวางบนชิ้นงานเกตก็จะไม่เห็นชื่อตัวเองเนาะ ไม่เห็นป้ายสีเหลืองๆด้วยนะคะ เราสามารถที่จะลากมันลงมานะคะ เอาไว้อยู่ล่างสุดก็ได้นะคะ อ่า จากนั้นคลิก crop ทั้งหมดนะคะ แล้วก็กด Center ปั๊บ มันก็จะมารวมล่างกันอยู่อย่างนี้ อ่า เห็นไหมคะ อันนี้สีที่อยู่บนสุดนะคะ ก็ชื่อ Grace เองนะคะ Offset จะอยู่ล่างลง อ่า เป็นชั้นที่สองลงมา และชั้นล่างสุดนะคะ ก็คือตัว Circle นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะคะ อย่างเช่น Offset ตรงนี้ Grace อาจจะเปลี่ยนเป็น Grace Offset นะคะ G R A C E Grace Offset ค่ะ อ่า เห็นไหม เราก็จะได้รู้แล้วว่า layer ที่เรากำลังทำงานอยู่ด้วยเนี่ย อยู่ layer ไหนนะคะ แล้วถ้าเกิดอยากจะ เอ้ย ถ้าเกิดเราอยากจะลองไม่มี offset ดูซินะคะ ตรง layer นะคะ มันจะมีรูปลูกตาอยู่ข้างหลังเนอะ ให้เรากดลูกตาปิดไปหนึ่งทีนะ ทีนี้มันก็จะไม่เห็นแล้วนะคะ ลูกตาเนี่ยเวลาปิดเนี่ย แล้วเราไปสั่งตัดเนี่ย มันก็จะไม่ตัดตรงนั้นไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ว่าเราเปิดหรือปิดชิ้นงานที่เราใช้เรียบร้อยไหมนะคะ อืม โอเค แล้วก็ในตรง layer เนี่ยมันจะมีตรงด้านล่างด้วยนะคะ ด้านล่างก็คือ เวลาสมมติแบบเราคลิก crop นะคะ อยากให้มันปักหมุดยึดไว้ด้วยกันเลย มันก็จะมีคำว่า attach นะคะ flatten เนี่ยจะเป็นสมมติเราอยาก print then cut อย่างเงี้ย แทนที่มันจะตัดใช่ไหมคะ มันก็จะปริ้นเป็นทั้งรูปเลย แล้วก็กด flatten ไป มี combine มี slice การตัดเฉือนนู่นนี่นั่นนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเล่นดู วันนี้มาพรีวิวให้ฟังคร่าวๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เมื่อเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ อย่าลืมกด save นะคะ save เนี่ยจะอยู่ตรงแถบเครื่องมือด้านบน เมื่อเรากดหนึ่งทีนะคะ มันจะให้เราพิมพ์ชื่อนะคะ Grace อาจจะพิมพ์คำว่า Grace นะคะ แล้วก็ Keychain เอาไว้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงกังวลว่าไฟล์จะหายนะคะ เพราะว่า Cricut ของเราอัจฉริยะมากนะคะ เก็บบนคลาวด์ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนไปล็อกอินผ่านแท็บเล็ตผ่านมือถือหรือผ่าน device ต่างๆนะคะ แล้วอยากจะสั่งตัดจากมือถือจากแท็บเล็ต แต่เวลาทำงานเนี่ยทำจากเดสก์ท็อปใช่ไหมคะ ทำได้เหมือนกัน เพราะว่าเราเก็บบนคลาวด์ค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็กดเซฟค่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เมื่อเราเซฟเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงข้างบนเห็นไหม ตรงชื่อข้างข้างข้างบนตรงเมื่อสักครู่นี้ที่เป็น Untitled ตอนนี้มันก็จะกลายเป็นชื่อของ เอ่อ Grace Keychain ที่เราพิมพ์เข้าไปใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค อันนี้คือการใช้งานง่ายๆนะคะของแอป Cricut Design Space ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ มีคำถามหรือว่าอยากจะติดนู่นติดนี่มีฟังก์ชันตรงไหนที่ไม่เข้าใจนะคะ ให้เพื่อนๆพิมพ์ถามใน Facebook Group นะคะ Cricut Club Thailand ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมีเหล่าทีม Ambassador นะคะ แล้วก็เพื่อนๆ Influencer จากหลากหลายอาชีพหรือเพื่อนๆที่เป็น User ด้วยกันเอง แล้วอาจจะเคยพบเจอปัญหานี้หรือเคยอยากจะสร้างสรรค์ไอเดียนี้ แล้วไปหาวิธีการทำมาจนได้นะคะ เขาก็จะได้มาช่วยกันตอบนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มารับชมนะคะ มารับฟังนะคะว่าแอป Cricut Design Space เนี่ยมันคืออะไร มันดียังไงนะ แล้วมันใช้ยังไงนะ มีปุ่มอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ขอให้สนุกกับงานคราฟต์นะคะ ทุกๆคน มาโพสต์งานกันบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ